สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ด้านหลังนะครับบริษัทมงคลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นพื้นที่ในการส่งมอบเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับลูกค้าเดินทางมาจาก จันทบุรี นะครับจากทีมงาน New Sun Tawanmai โดยการนำของท่านประธานธนากรนะครับท่านมาบอกว่าวันนี้ ไม่มีเงินผ่อนนะครับแต่อยากได้รถนะครับไม่มีเงินผ่อนแต่อยากได้รถก็เลยจัดสดกันเลยนะครับ <laughs> ก็เลยจัดสดกันเลยก็ทีมงานก็เตรียมรถแบบเร่งด่วนปุ๊บปั๊บทันใจลูกค้านะครับจ่ายสดงดเชื่อนะครับเดี๋ยวเป็นบรรยากาศการส่งมอบและทีมงานกำลังเตรียมรถเตรียมความพร้อมแล้วก็ลูกค้าเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะขออนุญาตไปพูดคุยกับทีมงาน New Sun Tawanmai ซึ่งวันนี้ท่านประธานท่านเดินทางมาเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดคุยกับลูกค้าเดินทางมาไกลมากนะครับจากจันทบุรีมาถึงอุบลราชธานีจากตะวันออก มาถึงตะวันออกเฉียงเหนือสุดนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านประธาน ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับผมอยู่กับท่านประธาน
ครับสวัสดีครับ ครับ
New Sun Tawanmai นะครับซึ่งวันนี้ให้เกียรติเรามากเดินทางจากทีมงานนะทีมงานเดินทางมาจากจันทบุรี
ใช่ครับ
มาไกลมากนะจากตะวันออกมาถึงตะวันออกเฉียงเหนือสุดก็คืออุบลเนี่ยอยู่ตะวันออกสุดพอดีครับ
ครับก็คืออย่างนี้ครับผู้จัดการ ตัวป๋าเองเนี่ยนะครับแต่ก่อนเราซื้อที่กรุงเทพหลายคันมากนะครับแต่พอดีเราเขารถเขาดีมากนะฮะเต็นท์ที่นั้นเราไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันแต่เขาไม่มีรุ่นที่เราชอบพอดีตัวป๋าเองเนี่ยครับดูน้องดูทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยไลฟ์สด
ครับ ครับ
เราเป็นแฟนเลยล่ะดูมาตลอดคือเราต้องการรถอยู่แล้ว
ครับ
นะครับวันนี้ก็คือเรา พาผู้บริหารที่ทำงานกับเรามาอยู่กับเรามาเขาทำร้อยเขาก็จะได้ล้านนะครับแต่เขาชอบรถรุ่นนี้ซึ่งคนที่ซื้อรถเนี่ยอยู่จังหวัดจันทบุรีเราข้ามมาหมดเลยครับทำไมต้องมาที่อุบลคาร์เซ็นเตอร์เพราะน้องนิสัยดีแม้กระทั่งคนไลฟ์รถเนี่ยไลฟ์สดอะไรเนี่ยตัวป๋าจะดูตลอดก็เลยบอกว่าน้อง ขับรถมาเลยคืนนี้ที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่า search ข้อมูลแล้วน้องก็ขับรถมาเมื่อคืนที่เรามาเจอน้องครับวันนี้ต้องขอบคุณทางนี่นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ซึ่งเราดูมานานแล้วรถเขาดีมากถ้ารถเขาไม่ดีคนไม่มาซื้อแบบนี้หรอกครับเราจะดูเปรียบเทียบนะครับวันนี้เรามาเห็นผู้จัดการมาเห็นทีมงานต้อนรับเราก็ประทับใจซึ่งเราไม่ได้ซื้อคันเดียวครับเดี๋ยวมันจะตามมาเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยทีมงานที่เขาทำผลงานดีเขาอยากได้สินรถเนี่ยเราก็มาซื้อสดนะครับเราไม่ผ่อนเพราะซื้อสดให้เขาไปเลยวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้บริหารทีมงานของเราก็คือ
ครับ
คุณลุงฤทธิ์วิชาการที่เขาอยากได้แบบนี้แล้วก็ต้องขอบคุณน้องผู้จัดการมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เราได้รถดีๆสวยๆแบบนี้ครับประทับใจมากครับ
เชื่อว่าท่านประธานน่าจะให้เกียรติเราอีกหลายคัน
ประมาณนี้ครับผม โอ้หลายคันครับจริงๆเราจะมาเอา2 คันวันนี้ครับแต่พอดีน้องเขาว่ารอแป๊บนึงเพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาอีกก็ให้ทางผู้จัดการประสานไป
ครับ ครับ ครับ
คือเราทำโปรโมชั่นอย่างนี้ครับคนที่ทำงานน่ะเขาไม่มีรถแต่เขาอยากได้แบบไหนเราเอาตามใจซึ่งเราก็หาแบบนี้มานะครับพอดีจังหวัดที่เราดูเป็นแฟน
ครับ
ทางนี้อยู่แล้วป๋าก็ดูนะครับดูก็น้องขับรถมากลางคืนเลยก็มาได้รถอย่างที่เขาชอบครับวันนี้ต้องขอบคุณที่เราได้รถสวยๆเนาะ
ครับ
จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนาะใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังหรอกครับเพราะว่าผมดูเข้ามาตลอดถ้า
ครับ
เต็นท์แบบนี้ใหญ่ ๆ แบบนี้ถ้ารถเขาไม่ดีคนไม่มาบ่อยหรอกครับรู้มาตลอดจนเรามาได้จริงๆวันนี้เพื่อขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณผู้จัดการ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมเราทั้งในและต่างประเทศครับ การลงจริงปฏิบัติจริงของ New Sun Tawanmai ทีมงานที่มาร้อยได้ล้านเขาก็จะได้แบบนี้ครับ
ครับ
โอเคครับผม
ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับที่ให้เกียรติครับขอบพระคุณเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ